สวัสดีค่ะ ครูแอนจากอาสนะโยคะนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปฝึก Sun Salutation A ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งครูจะพาทำทั้งสองแบบเลยก็คือสำหรับ Easy Option ที่เรารู้สึกว่าเป็นคนตัวตึงนะคะ เดี๋ยวเราเลือก Easy Option ในการทำนะคะ แล้วก็จะพาไปฝึกนะคะในเวอร์ชั่นแบบปกตินะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ให้เราเริ่มจากการยืนบนหัวเสื่อค่ะ นิ้วโป้งเท้าชิดส้นเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย หงายฝ่ามือข้างลำตัว balance ขาสองข้างให้เท่าๆกันค่ะ อกยืดขึ้น ตามองตรงไปข้างหน้า หายใจด้วยลมหายใจที่มีเสียงกรนในลำคอเบาๆ หรือเราเรียกว่าลมหายใจอุจชยี ห้าลมหายใจค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้น มือพนมเงยหน้าตามองนิ้วโป้งมือคอบ่าไหล่ผ่อนคลาย หายใจออกก้มพับลำตัวลงมือวางข้างเท้าทิ้งศีรษะลงไปสำหรับ Easy Option นะคะ วางมือให้เต็มย่อเข่าค่ะ หายใจเข้าเงยหน้าเหยียดหลัง Flat Back เราสามารถเลือก option มือนะคะ แต่ขอให้สะโพกหัวเข่าและส้นเท้าตรงกัน ใครจะวางมือแบบนี้ก็ได้หรือวางมือตรงที่หน้าแข้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความตึง ขอให้เหยียดหลังตรงค่ะ เงยหน้า หายใจออกวางมือก้าวขาขวาซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ ย่อแขน Easy Option นอนลงไปได้เลยนะคะ หายใจเข้าสไลด์ลำตัว อกยกคางยก ท่านี้นะคะ ขอข้อมือข้อศอกหัวไหล่ตรงกันค่ะ เงยหน้าตามองจมูก หายใจออกวางเข่าจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ ห้าลมหายใจนะคะ เท้าชี้เป็นเลขสิบเอ็ดไว้ค่ะ ส่งสะโพกขึ้นไปให้สูงตามองไปที่สะดือสำหรับ easy option นะคะ ท่านี้นะงอเข่าได้เลยใครตึงขามากๆนะคะ ขอให้เราส่งสะโพกขึ้นไปนะคะ ตามองไปที่สะดือค่ะ ถ้าเราไหวเราก็ค่อยๆกดส้นเท้าลงไป เข่างอก่อนได้เลยขอหลังเหยียดตรงนะคะ แต่ถ้าไหวอีกก็ค่อยๆดันข้อพับเข่าลงไปกดส้นเท้าลงไปค่ะ แล้วแต่ความตึงของร่างกายตัวเองนะคะ สาม สี่ ห้า หายใจเข้าเงยหน้าก้าวขาขวาซ้ายมาทางด้านหน้า เหยียดหลัง flat back หายใจออกก้มพับลำตัวลง หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้น มือประกบเงยหน้าตามองนิ้วโป้งมือ หายใจออกสมาสิติหิ เดี๋ยวลองทำอีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นมือประกบตามองนิ้วโป้งมือ หายใจออกก้มพับลำตัวลงมือวางข้างเท้าทิ้งศีรษะ หายใจเข้าเงยหน้าเหยียดหลัง flat back หายใจออกก้าวขาขวาซ้ายไปทางด้านหลังย่อแขน หายใจเข้าสไลด์ลำตัวไปทางด้านหน้า คางยกอกยก หายใจออกวางเข่าจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ตามองที่สะดือส่งสะโพกขึ้นไปให้สูงค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่า downward dog มันไกลไปเราจะเดินได้หนึ่ง step นะคะ สอง ไม่ไหวงอเข่าได้เลย ขอหลังเหยียดตรงค่ะ สาม หรือเขย่งส้นเท้าก็ได้แต่ขอหลังเหยียดตรงนะคะ สี่ และ ห้า หายใจเข้าก้าวขาขวาซ้ายมาทางด้านหน้าเหยียดหลัง flat back หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นมือประกบเงยหน้าตามองนิ้วโป้งมือ หายใจออกสมาสิติหิ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ easy option นะคะ ทีนี้เรามาลองดูรูปแบบของปกติบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะให้มี jump back กับ jump forward มาด้วยนะคะ เผื่อใครที่อยากจะลองฝึก jump ดูนะคะ ก็สามารถฝึก jump ได้จาก Sun Salutation A ได้นะคะ รอบแรกเดี๋ยวครูจะพาก้าวแบบปกติก่อนนะคะ รอบที่สองเนี่ยเดี๋ยวครูจะพาไป jump นะคะอ่ะเรายืนบนหัวเสื่อเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นมือประกบเงยหน้าตามองนิ้วโป้งมือคอบ่าไหล่ผ่อนคลาย หายใจออกก้มพับลำตัวลงมือวางข้างเท้าทิ้งศีรษะลงไปส่งสะโพกขึ้นไปให้สูงตามองจมูก หายใจเข้าเงยหน้าเหยียดหลัง flat back หายใจออกก้าวขาขวาซ้ายไปทางด้านหลังย่อแขน หายใจเข้าม้วนนิ้วเท้าไปทางด้านหน้า คางยก อกยก หายใจออกม้วนนิ้วเท้าไปทางด้านหลัง ส่งสะโพกขึ้นไปให้สูง downward facing dog เดินเท้าได้หนึ่งสเต็ปตามองไปที่สะดือค่ะ หนึ่ง กางนิ้วมือออกให้กว้างๆกดส้นเท้าลงไป สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าก้าวขาขวาซ้ายมาทางด้านหน้าเหยียดหลังแฟตแบ็ก หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นมือพนมตามองนิ้วโป้งมือ หายใจออกสมาธิ เดี๋ยวรอบที่สองนะคะ ครูจะ add jump back กับ jump forward มาให้ด้วยนะคะ หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นมือประกบเงยหน้าตามองนิ้วโป้งมือ หายใจออกก้มพับลำตัวลงมือวางข้างเท้าที่ศีรษะ หายใจเข้าเงยหน้าเหยียดหลัง flat back หายใจออก jump back ย่อแขน หายใจเข้า upward dog หายใจออกม้วนนิ้วเท้ากลับ downward facing dog เดินเท้าได้หนึ่งสเต็ปนะคะ ส่งสะโพกขึ้นไปให้สูงตามองไปที่สะดือค่ะ กางนิ้วมือออกให้กว้างๆเลย หนึ่ง สอง ค่อยๆดันข้อพับเข่าลงไปข้างหลังค่ะ สาม สี่ ห้า หายใจเข้า jump forward หายใจออกพับตัว หายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้นมือประกบเงยหน้าตามองนิ้วโป้งมือ หายใจออกสมาธิ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเนาะที่อยากจะส่งต่อนะคะ ในส่วนของ Sun Salutation A ทั้งแบบ Easy Option แล้วก็แบบปกตินะคะ ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ ถ้าใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับครูแอนอาสนะโยคะด้วยนะคะ Namaste ค่ะ